สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับว่า สระลูกใหม่ที่ลงไป ทำไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผนังนะครับจบแล้วนะ ผนังพื้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นบันได นะครับ บันไดโค้งนะครับ บันไดโค้งบันไดก็จบพรุ่งนี้ครับบันไดโค้ง บันไดโค้งใบพัดนะครับ จบบันไดโค้งก็จะขึ้นขอบสระเหมือนเดิมนะครับ ขอบสระตรงนี้นะครับ ขอบสระนี่เลยยาวไปเลยนะครับขอบสระ เกือบแล้วครับเกือบแล้วหลังนี้นะครับ ทำแต่งานไม่ได้ถ่ายนะครับ เลิกค่ำทุกวัน แล้วเก็บด้านหน้าอีกนะครับด้านหน้าตรงนี้ ทางหน้าบ้านนะครับตรงนี้ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูวันต่อไปนะครับความคืบหน้าของงานถึงไหนนะครับ